ไม่ว่าจะเป็นแพทย์รุ่นใหม่หรือแพทย์รุ่นเดิม เราได้รับการอบรมสั่งสอนมาเหมือนกัน เราเข้าใจจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ และเราเข้าใจความถูกต้อง เราเข้าใจบทบาทและหน้าที่เหมือนกัน ณ วันนี้เราทำตามสิ่งที่เราถูกสอนมา แพทย์ทั้งหลายที่เรียนอยู่ก็ได้เห็นกรณีนี้เป็นกรณีศึกษาว่าบทบาทของแพทย์อาจจะมีมากมายเพียงแค่รักษาคนไข้อย่างเดียว เกิดการรักษาไว้ซึ่งมาตรฐานการรักษา การที่แพทย์จากหลากหลายสถาบัน ประชาชนคนไทยกว่า 50,000 คนได้กรุณาลงนาม จะเห็นว่าสาระใหญ่ของท่านเหล่านั้น ต้องการให้แพทยสภายึดมั่นและยืนหยัดอยู่ในความถูกต้อง และรักษาไว้ซึ่งจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่กรรมการแพทยสภาทุกท่านตระหนักและตั้งใจจะทำอย่างนั้นอยู่แล้ว ความเห็นผมไม่ใช่แรงกดดัน คือกำลังใจ แต่มีบางกลุ่มที่ใช้กลไกบางอย่าง พยายามจะทำให้กรรมการแพทยสภาไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง คือให้เราทำในสิ่งที่เราไม่ต้องการทำ อย่างนี้ถึงจะเรียกว่ากดดัน ขอเป็นตัวแทนกรรมการแพทยสภาทุกท่านนะครับ กราบขอบพระคุณแพทย์ทั้งหลาย คนไทยทั้งหลาย ที่ผมคิดว่าณวันนี้แสดงออกซึ่งชัดเจน อยากให้แพทยสภาดำรงไว้ซึ่งความถูกต้อง รักษาไว้ซึ่งจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ และวันนี้พวกเรากรรมการแพทยสภาได้ทำสิ่งเหล่านั้นแล้ว ก็ขอสิ่งเหล่านี้ส่งกลับให้ทุกท่านนะครับ ว่าที่ท่านให้กำลังใจมาได้ส่งผลแล้ว ขอบพระคุณครับ